สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหก ก็คือเหลืออีกสี่นาที หกโมงเย็น โอ้โห ตั้งแต่บ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า หกโมง สี่ชั่วโมงครับ ควันไม่มีนี่เมื่อกี้ต้องไปใส่ฟืนตัวเล็กๆ ขึ้นแค่เป็นไอไอพังพังพังแพง นั่น เห็นฟันไหลๆนิดนึงนะเห็นไหมเนี่ยทับไม่เห็นเลยครับผม ฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูน้ำส้มควันไม้อาจารย์จะตักน้ำส้มควันไม้กันครับ เตานี้ไม่มีควัน สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จสุดยอดเลย สุดยอดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องดีไปกว่านี้อีกอะ แค่นี้ยังไม่พอใจแล้วครับ คือ เอ่อ มีช่องอากาศข้างบนนิดหน่อย แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีปล่อยไว้อย่างนี้เลย แล้วอาจารย์ใช้พัดลมเป่าไว้ตัวหนึ่งช่วย ช่วยเพิ่มไอ้นี่ อากาศมากขึ้นเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ สุดยอดเลย ใช้ได้แล้วครับ สองแบบนี้ ใช้ ใช้พัดลมธรรมดานี้กับ เออโบโว หรือว่ามังกรพ่นลมของอาจารย์นี่แหละนะ แล้วก็ได้งานอีกเนี่ยนะ ควันไม่มีสวนนะอาจารย์นั่งทำงานตรงนี้ได้สบายเลยอ่ะ มานั่งปั้นปูน แทนที่จะคนเอาไปนั่งเอาฟืนใส่ไฟใช่ไหม ไม่ต้อง ไฟลุกอยู่ข้างในนั่น แวบๆนะแดงๆเห็นไหมครับนะ นะ นะ ลุกครับ ไฟลุกอยู่ข้างใน นะ อาจารย์เดี๋ยวก็ไปผสมปูน เอ่อ ผสมแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้กวน นี่จะมาตักน้ำส้มควันไม้ก่อน เดี๋ยวมืดครับ ตอนนี้มันหกโมงเย็นแล้วล่ะ สองนาทีก็เมื่อกี้มันเหลืออีกสี่นาทีใช่ไหม เนี่ยน้ำส้มควันไม้ เต็มนี่มันก็หนึ่งร้อยลิตร หนึ่งร้อยลิตรครับ เดี๋ยวใส่ถังนี้มันถัง ถังข้างหลังสีขาวอ่ะ เก็บได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบลิตร แล้วอาจารย์ไปเก็บได้ถังเปล่าเนี่ยอีกสองร้อยลิตรนุ่น ฟรีเลย เพราะว่าเขาทิ้งไว้ในห้องน้ำไง อาจารย์ก็ไม่รู้เนาะ ไว้ต้องสามปีมาแล้ว น้ำก็ท่วม ดีมันไม่ลอยหนีไปไหน โอ้โห โชคดี โชคดี แล้วก็ได้สังกะสีด้วย เดี๋ยวต้องเอาสังกะสีมาใช้นะครับ น้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวเอา เอาเก็บไว้ครับ เอาเก็บไว้ก่อน อืม อืม โอ้ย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 ขอสมาภัยครับ เออ มันเบาไง เทนจะคว่ำ อืม เนี่ยจะปั้นขอบยังไม่ได้ปั้นเลย ก้อนอิฐก้อนหินไม่รู้อยู่ตรงไหนเนี่ยเห็นอยู่แวบๆอ๋อเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวอิฐแดงมาเสริม อิฐแดงเก็บมาจากขยะ กำลังผสมปูนเดี๋ยวเอามาทำตรงนี้ก่อน วันนี้ก็ทำปูนไปด้วย เผาถ่านไปด้วยทำปูนไปด้วยครับ ข้างบนน้ำมันจะใสหน่อยข้างล่างมันจะเข้มข้นครับ เดี๋ยวเราพอหมักหมักไว้นานๆแล้ว มันตกตะกอน ตกตะกอนแล้วไอ้ดำๆมันจะไปนอนก้นหมด อยู่ข้างบนมันจะเป็น สีเหมือนอ่าน้ำปลาสวยครับ ตอนนี้มันผสมควัน มันก็ไม่สวย เนี่ยเริ่มสวยแล้วไหม เริ่มเป็นเอ่อแดงๆเหมือนน้ำปลาแต่ตอนนี้มันดำๆอันนี้ดีนะน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากไม้สะเดา กับไม้มะขามครับไม้มะขามก็ มันมีรสเปรี้ยวไม้สะเดานี่มีรสขม ถังนี้ก็ ถังนี้มัน ถังสิบลิตร ถังสิบลิตรอาจารย์ก็ตักประมาณแปดลิตรเนี่ย ตักไป เต็มนั่นแหละเต็มถังนี่แหละเดี๋ยวเอาคลิป สั้นๆ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว มันจะเปลืองเวลา ครับถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ช่วยดูให้อาจารย์ด้วยนะครับ <laughs> ขอความกรุณา อาจารย์ก็ได้อย่างนี้แหละนะ อย่าอย่าไปอย่าไปกดข้าม พยายามอย่าไปกดข้ามช่วยอาจารย์หน่อย อาจารย์ไม่มีรายได้อะไร นั่นหรอกความรู้อ่ะ ที่จริงถ้ารัฐบาลเขาออก เงินให้ค่า ค่าวิจัยค่าค้นคว้า เหมือนโรงเรียนมหาวิทยาลัยอะเขาออกมีทุนมีทุนหรือเปล่านะประมาณนั้นน่ะ คือเหมือน เหมือนนักเรียนแล้วมีทุนน่ะเรียนทุนน่ะ อาจารย์ไม่ได้ทุนจากรัฐบาลนะ ถ้าได้ทุนจากรัฐบาลแล้วเออ มาทำวิจัยมาทำค้นคว้าแล้วก็เผยแพร่ให้กับคนไทยอืม นี่คิดแบบไม่มีอะไรเลย จดลิขสิทธิ์ก็ไม่เป็นไรก็จดไปอย่างนั้นเองก็เผยแพร่สักขนาดนี้นะ อาจารย์จะไปห้ามใครแล้วเนาะ ไม่เป็นไรแล้วครับอาจารย์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกถ้าให้จ้างอาจารย์ไปทำไม่รู้อาจารย์จะทำให้ไหวหรือเปล่า แต่ถ้าจ้างไปทำอาจารย์อาจจะทำให้ได้นะ โทรมาครับโทรมาหาอาจารย์ ทำให้แล้วก็มีค่ารถค่าลา มี การสอนเป็นเรื่องเป็นราวเลย ทำให้มันประหยัดแล้วก็ได้ ได้เงินกัน สอนแบบแฟรนไชส์ไปเลยครับ สอนแบบแฟรนไชส์เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรศัพท์อาจารย์นี่ นี่นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า สอง หก สี่ สอง สี่ โทรมาเลยครับหรือว่าจะคอมเมนต์มาก็ได้ ดู อันนี้อาจารย์ทำไว้เมื่อวาน ทำไว้ เลี้ยงอ่างใหม่ให้มันเสมอเท่ากับนู้นไง แล้วก็เอาซีเมนต์มาปั้น ปั้นปั้นภายในนะ ปั้นภายในเลยให้มันเป็นเอ่อ ศิลปะซีเมนต์ ถอดได้ถอดได้แล้วก็ ต่อไปก็เป็นอ่างอ่างหินเนี่ยนี่เตรียมอันนี้อันนี้จะไม่ใช่อ่างอย่างนี้ก็จะปั้นเอาซีเมนต์ปั้นเลย เดี๋ยวจะวัดให้มันเหมือนอย่างเงี้ย จะได้แค่ไหนก็ไม่รู้ ก็อยากจะปั้นเอามั่งและประหยัด เพราะว่าไอ้กระถางสามใบนี่ก็เก็บมาได้ครับเก็บฟรี ทีนี้ไม่มีใครเขาทิ้งนะตอนเนี้ย ถ้าเขาทิ้งอาจารย์จะไปเก็บ เดี๋ยวนี้กทมเขาไม่ค่อยทิ้งอะไรแล้วครับ มันเจอนโยบายใหม่ นโยบายใหม่ของรัฐบาล รัฐบาลที่โอ้โหสุดยอดสุดยอดคนเลยครับ สมัยก่อนนะคน คนจะต้อง อะไรเขาเรียกว่า รัฐบาลเอ่อไม่ใช่สิกกทมกทมต้องมาเก็บขยะตามไอ้ที่รกร้างนะครับเขาเอาขยะไปทิ้งแล้วก็เผากันด้วย เดี๋ยวนี้กทมไม่ต้องยุ่งเลยสบายมาเจอนโยบายที่ว่าใครมีที่ว่างเปล่าเนี่ยเก็บภาษีแพง โอ้ยรีบปลูกกล้วยกันใหญ่เลย ปลูกกล้วยปลูกมะนงมะนาวกัน เนี่ยควันออกฉุยๆหน่อยๆแล้ว เดี๋ยวควันออกเยอะอาจารย์จะเติมน้ำในถังหล่อเย็นหน่อย ยิ่งว่าจะเอาทรายใส่ไปด้วยเดี๋ยวครั้งนี้ ทรายใส่สักหน่อย อืม มันจะเปลืองเวลาเยอะนะครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนคลิปคลิปตักไปน้ำส้มอ่ะ กับ จะให้ดูทบทวน ทบทวนดูเพื่อยืนยันเนี่ยควันไม่มี ข้างบนไม่มีควันนะอันนี้ไม้นี่เอาไว้สำหรับจุด เวลาไฟมันดับมันไม่ดับอ่ะ มันไม่ดับก็ไม่ต้องเอาฟืนใส่ไปแล้วเงียบชิบ สิบห้านาทีครับหรือว่าไม่เกินยี่สิบนาที แล้วก็อาจารย์ก็ไปใส่ไม้ดูเล็กๆแค่นั้นแหละใส่แค่นั้น มันก็ลุกอยู่นั่น ลุกอยู่หน่อยๆแล้วเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวไปใส่ต่อแล้วครับไปใส่ต่อแล้วถ้าอย่างเงี้ย ลุกน้อยหน่อยมันต้องให้สม่ำเสมอครับจะได้ไม่เกิดควัน ตอนนี้เก้านาทีกว่า ใช้เวลาไป ทำคลิปไปเก้านาทีกว่า ครับเนี่ย ไม้ที่อาจารย์จะใช้เท่านี้แหละเดี๋ยวใส่หมดเลย เปิดแล้วก็ไม่มีควันอ่ะ แต่ไม่ใช่ไฟมันดับไฟมันไม่ดับไงมันไม่ดับ ไฟร้อนชะโงกหน้าไปไม่ได้เลยครับมันร้อน อึบเลยลมแรงมาก อากาศมันดี ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าลมพออากาศดี มันลุกเผาไหม้ข้างใน เขาเรียกว่าเผาไหม้สมบูรณ์ ถ้าเราทำให้เผาไหม้สมบูรณ์ได้เนี่ย ทุกอย่างก็จบ แต่ทีนี้เดี๋ยวเวลาควันมันเยอะไง ควันมันเยอะเราก็จะต้อง จะต้องปิดแล้วก็รี รีอากาศแล้วก็เผาไหม้ควันตรงนี้ อาจารย์จะใส่หมดนะครั้งนี้จะใส่เยอะหน่อย เพราะว่าจะได้ไปทำงานอื่นหน่อย อย่างนั้นมันไม่มีเวลาใส่ใส่เยอะๆมันก็อยู่ได้นานไง อยู่ได้นานถ้าใส่น้อยๆมันก็ต้องมาเติมกันบ่อยหน่อย แต่ที่ห่วงก็คือว่าควัน ถ้าใส่เยอะเกินไปธรรมดาควันมันเต็มเลยนะ อาจารย์เคยใส่แค่สองดุ้นสองดุ้นสามดุ้นแล้วก็ต้องปิดแล้วต้องรีบปิดเนี่ยมันไม่มี นะคือธรรมดาเราก็ปิดภายใน เอ่อสามสิบวินาทีใส่แค่สามสิบวินาที ตอนนี้ใส่ไปนี่หนึ่งนาที ใช้เวลาใส่ไปตอนนี้สิบนาทีกับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดวินะครับ ไม่ถึงสองนาที ก็ใส่เสร็จปิดฝาเรียบร้อยควันไม่มี เดี๋ยวไปดูยืนยันข้างล่างเนี่ยบรรยากาศเป็นไงครับ เงียบสงบไม่มีควันไร้ควัน เนี่ยมันไร้ควันจริงๆนะแบบนี้ ไม่ต้องห่วงเลย สามสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงไม่มีก็สิบกว่าชั่วโมงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีถ้าไม่มีควันก็ใช้ได้ครับความร้อนข้างในสูงสุด สูงสม่ำเสมอไม่ใช่สูงสุดสูงสม่ำเสมอ ในเมื่อความร้อนมันสม่ำเสมอมันก็ จะทำให้ถ่านเราสุก สุกไว คายแก๊สไว เนี่ย เห็นไหมครับ อาจารย์ก็ไม่รู้จะให้ดูยังไง เออเดี๋ยวดูช่องนี้ นี่นี่เห็นไหมเห็นแล้ว มันมีอีกช่องหนึ่งที่ว่าใหญ่หน่อยเนี่ย เนี่ย เนี่ยช่องนี้มันใหญ่หน่อย เนี่ยมีไฟลุกเห็นไหมครับไฟลุกอยู่นั่นภายใน ให้ดูแค่นี้แหละ อาจารย์ใช้โซ่เลยใช้โซ่สำหรับหิ้ว หิ้วฝาขึ้นมาแล้วก็เอาโซ่หิ้ว ลุกดีจังเลยควันไม่มีเลยไร้ควัน อาจารย์ตักน้ำส้มต่อเนาะ สิบสองนาทีแล้วครับ ก็งานหนึ่งงานตักน้ำส้ม ต่อไปก็คือฉาบปูนตรงนี้ ปั้นขึ้นมาให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนข้างนู้น ให้มันเท่ากัน ให้เท่ากันแล้วเวลาเอาแผ่นเหล็กนุ่นเสียบ โอ้มันชาร์จเอ้มันมันซูมอยู่ แผ่นเหล็กนุ่นเสียบ เสียบปุ๊บแล้วก็เททรายมันจะง่ายเลยทีนี้ ง่ายเลยไม่เหมือนเก่าแล้วเก่านี้อีโดกเยก ปิดยากเหลือเกินนะครับปิดยากเหลือเกินอย่างนี้เราก็แค่ เอาทรายใส่ไปหรือว่าเอาแผ่นเหล็ก ใส่ไปด้านล่าง แล้วก็ทรายเท มันจะง่ายจะง่าย เนี่ยยังอยู่ได้เยอะๆเลย ได้แค่ครึ่งถังเองเนี่ย เดี๋ยวตักได้เยอะเลย ยังไงยืนยันพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว มุบมุบไปแล้วพระอาทิตย์มุบไปแล้วนะ มุบไปแล้ว นกร้อง นกบินเข้ารังกันหมดแล้ว อ่า นะพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ไม่มีเมฆสวยๆเลยวันนี้ลมนิ่งครับดีจังเลยพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้นิ่งนะสวยมาก เพราะว่าแก๊สมันออกไง แก๊สออกถ้าลมนิ่งอะสวย นี่คือน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเขาหาปลาไม่หยุดเลยปลามายังไง ปลามาเฉยเลยวันนี้ นี่คลื่นสวยเลยเขาทอดแหกันนี่ไง ทอดแหกันอยู่ทั้งวันเลยเนี่ยทอดกันทั้งวันเลย เออ ปลามันมาได้ไงตอนนี้ ธรรมดามันหมดไปแล้วนะ สิบสี่สิบสี่นาที สิบสี่นาที ไม่มีควันนะครับยืนยัน ไม่มีควัน ไม่รั่ว ไม่รั่วไม่มีควันไม่มีอะไรตรงไหนก็สบายแล้วทีเนี้ย เตานี้น่าจะสวย รู้แล้วเตาที่แล้วเอ่อลองผิดลองถูกเป็นการทดทดลองอ๋อ พูดผิดซะแล้ว เป็นการทดลองครับ เตานี้เตานี้ก็ความรู้เต็มแล้ว ก็จะไม่ผิดแล้วครับความรู้เต็มก็จะไม่ผิด คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้ามีโฆษณาขึ้นดูให้อาจารย์หน่อยนะครับอย่ากดข้ามนะ ดูให้อาจารย์หน่อย เห็นใจกันตรงนี้นะครับอาจารย์ทำคลิปขึ้นมา ทำคลิปขึ้นมาจะได้ค่าโทรศัพท์บ้าง ไม่ได้มากไม่มากไม่ไม้แล้วครับแต่มันก็ได้นะมันได้ค่าโทรศัพท์ต้องเริ่มไหมยังไม่ถึงร้อยดอลลาร์ เดี๋ยว เพราะว่าอาจารย์ทำคลิป YouTube นะทำมาปีนึงตั้งแต่มกราแล้วครับลืมเปิดรายสร้างรายได้อะที ไม่งั้นมันได้เงินจะได้ค่าโทรศัพท์กับเขาบ้าง ครับ ให้ความรู้เข้าไปก็ตังตัวเองยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับก็ได้ตรงนี้แหละครับ ถ้าปล่อยโฆษณาขึ้นให้อาจารย์บ้างนะครับดูก็กดไลค์กดแชร์บอกกันต่อๆไปนะอาจารย์อยากไม่ให้ อยากให้ประเทศไทยเรา ควันน้อยๆครับไร้ควันอย่างเงี้ย นิ่งสงบอย่างเงี้ยไม่มีควันเตาเผาถ่านแบบไม่มีควันเผาอยู่นะครับเผาอยู่ เผาอยู่นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เผาควันไม่มีคนไม่รู้แล้วก็ วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่รู้ควันมันจะมีตอนควันบ้าควันบ้าขึ้นมามีแก๊สเราต้องจุดเผาหัวเตาเป็นซุปเปอร์ซันให้ได้ทำไมงั้นมันจะรบกวนตรงนอตอนนั้น แต่เตาอื่นนะพอเริ่มจุดควันบ้ามันเกิดตอนแรกเลยตั้งแต่นาทีแรกแล้วแล้วก็ยาวไปเลยเป็นวันวันสองวันเจ็ดวันนู่นควันขึ้นตลอดอาจารย์ไม่มี นะอาจารย์มีประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นแหละควันอ่ะแล้วก็หายเลยเราบำบัดถูกต้องควันไม่มีครับเนี่ยยืนยัน วันนี้ยืนยันแน่นอนแล้วควันสำเร็จ ต่อไปยิ่งดียิ่งกว่านี้อีกต่อไปเก็บทุกเม็ด ขอบคุณครับสวัสดีครับ